คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอน กินแบบบ้านๆทานแบบไทยๆผัดไทยวังทองคุณลองกันหรือยังจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้พิษณุโลก
ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง รักษาดำรงวัฒนธรรมไทย เมืองพิษณุโลกรื่นรมชมน้ำตกงามทุกยามได้ความสดใส แม้ใครมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ หนึ่งในแดนเหนือวิไรยังซึ้งตรึงใจไม่อาจลืมเลือน
ไม่แปลกไม่ใหม่ไม่ใหญ่แต่ยาว ยาวมานานไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วสำหรับเรื่องราวของงานผัดไทยที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเป็นทั้งอดีตปัจจุบันและจะยันยาวไปสู่อนาคตถ้าวัฒนธรรมผัดไทยของวังทองนี้ ยังได้รับการสานต่อ
ชาววังทองมีความภาคภูมิใจก็คือมีผัดไทยที่ที่มีรสชาติอร่อย มีผัดไทยที่มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาววังทอง จนนำมาสู่การเป็นชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกว่าถ้ามาพิษณุโลกแล้วผ่านอำเภอวังทองแล้ว ไม่ได้มาทานผัดไทยวังทองเนี่ยเท่ากับอาจจะบอกคำว่า เหมือนกับไปเชียงใหม่ไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพอะครับนะครับ
อ๋ออ้าว
ครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนประวัติศาสตร์ความเป็นมาครับ
อ้าว อ้าวปรบมือท่านนายอำเภอครับ อ่า
การแข่งขันการประกวดแต่ละปีถือเป็นการปรับปรุงคุณภาพและมาตรฐานที่คงเส้นคงวา นี่หรือก็คือการพัฒนา
ที่หนึ่งนี่เราในการคัดเรามีคุณสมบัติก็คือเรื่องของรสชาติ นะเรื่องของรสชาติเรื่องของ การ คุณลักษณะในการที่เราจะต้องปรุงแต่ง ในการปรุงอาหารรวมตั้งแต่คนปรุงจนถึงอุปกรณ์แล้วก็วัสดุในการปรุง
ได้
แล้วก็
ถามนิดนึงรสชาติเนี่ยผัดไทยคนก็รู้แล้วกินกันมาตั้งแต่เด็กจนจะชราภาพกันไปนะครับผัดไทยมันคือผัดไทยรสชาติมันก็แตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆลิ้นของท่านเนี่ยมันแยกได้เลยเลยว่าไอ้นี่ที่หนึ่งไอ้นี่ไปที่สองไอ้นี่ชมเชยไอ้นู่นไม่ได้เลยเลย อ่ะท่านมีเอียงไหมเอียงไหมเวลาตัดต่อเวลา
อ่า
ตัดสิน
เราเราไม่เอียงลิ้นไม่เอียงนะเรามีหลิ่วลิ้นเดียว
เอาแลบลิ้นมาดูหน่อยครับลิ้นเอาแลบยาวๆให้ให้กล้องเห็นอันนี้ลิ้นกรรมการลิ้นกรรมการเนี่ยเราต้องชิมให้ให้ได้ที่หนึ่งให้ได้
คุยกับคนได้ที่สองแพ้เขาตรงไหนเขาบอกว่าแพ้ที่แต่งตัวไม่ดี
พิษณุโลก เมืองมาตรฐาน อาหารปลอดภัย
ครับนี่คือผัดไทยที่อร่อยที่สุดแล้วก็ผัดไทยที่หวานที่สุดนะครับ
อ่า อ่า
อร่อยมากครับ
อ่า
งานเล็กๆระดับอำเภอแต่ถ้าหลอมรวมกันได้มันก็จะเป็นหน้าตาของคนทั้งอำเภอและเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดด้วยครับ
ดูปากท่านผู้ว่านะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ
อ่า อ่า
ดูปากท่านนายกครับกับผู้ว่า
ดูต้องดูสีหน้าค่ะ
อ่าต้องดูสีหน้า
รสชาติ
ท่านผู้ว่าบอกว่า
กลมกล่อมอร่อยจริง
เออ อ่า
รสชาติดีฮะ
ครับ
ก็สมชื่อชาววังทองที่เป็นแหล่งผัดไทยชั้นยอดของประเทศไทยและของจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับครับ นี่นี่คืออัตลักษณ์เอกลักษณ์ของวังทองเลย
เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอวังทอง สืบทอดมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
งานผัดไทยวังทองจึงเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่นำมาสู่วิถีเกษตรและเศรษฐกิจชุมชนที่ไหลเวียนวนอยู่อย่างมีชีวิตชีวา
อันนี้เราส่งออกหรือเปล่าครับ
ส่งจ้ะ
ส่งไปไหนคะ
ไปจีนจ้ะ
โอ้แบบไหนจ้าส่งไปจีนนี่
ถ้าเป็นจ้ะ
อ๋อแล้วจีนชอบผิวแบบไหนคะ
ผิวอย่างเงี้ยจ้ะจะเป็นสีทองด้วยจ้ะ
แบบนี้เลย
ปลูกเยอะไหม
ปลูกประมาณยี่สิบไร่จ้ะ
อ๋อไปจีนหมดเลยหรือจากขายเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ไทยก็มีจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
อาชีพที่อยู่คู่กับคนวังทองนั้นหลากหลาย
โอ้โหหน้าตาดีแบบนี้เพราะอะไรคะเนี่ย
กินจิ้งหรีดค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ก็เวลากินนะคะ เดี๋ยว test ให้ดูเลยนะคะ ปั๊บ พอกินปุ๊บ มันจะออกสดิ้งอย่างนี้เลยค่ะ
อ่าคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะทานปุ๊บเป็นไงคะ
สดิ้งเลย อ่าสดิ้งหน่อย
มันค่ะมัน
และนี่คือเหล่าเยาวชนที่ขนอาชีพของชาววังทองออกมาโชว์
แสดงว่าวังทองปลูกยางปลูกยางเยอะนะ อ่า เฮ้ยอ่าอ๋อ อ่า วังทองมะม่วงเยอะเอามาวังทองปลูกทุเรียนได้ไหมครับ
ได้ครับผม
หน้านี้หน้าอะไรครับ
ทุเรียนครับ
<laughs>
เป็นส้มแผ่นค่ะ
ส้มแผ่น
ค่ะ
บางคนรับจากนี่ไปขายในต่างจังหวัดก็มีเนาะ
มีค่ะ
เพราะว่าวังทองเขาดังมากเรื่องส้มแผ่นหรือมะม่วงแปรแปรรูปนะ
ค่ะ
วังทองของเราพื้นฐานทางเศรษฐกิจแน่นนั่นเนื่องจากว่าเรามีเรื่องของไก่พื้นบ้านไก่พื้นเมือง การตีไก่การชนไก่นะครับ
และโอ้ นี่หนูหนูที่ร่วมสืบสานความดีทำสินค้าออกมาขายและไม่ยุ่งกับยาเสพติด
To be Number One เป็นโครงการให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับและมุ่งสร้างสรรค์สังคมที่ดี ถ้ามีเด็กอย่างนี้เยาวชนอย่างนี้เยอะๆเป็นไงครับท่านท่านผู้กำกับครับ
ก็ดีครับก็ตำรวจก็งานเบาน้อยลง
อืมเนาะ
ครับ
เราได้เอาเวลานี้ไปใช้ในสิ่งอื่นนะอ่าอ่าเนี่ยต้องต้องชื่นชมเด็กๆเหล่านี้นะ
ใช่ใช่
อยากกินผัดไทยต้องกินไก่หน่อยคุณเชิญครับเชิญไม่วุ่นต้องมากินที่นี่ ผัดไทยวังทองโอ้ของเขาดี ชื่อเสียงก็มีการันตีผัดไทยวังทอง โอ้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  สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ผัดไทยวังทองของดีพื้นบ้านหากขยายฐานให้ใหญ่ให้ยาวขึ้นมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพิษณุโลกเลยไง I will tell you
บ้านนี้จะอยู่ได้นะครับต้องมีผู้ใหญ่บ้านกับเมีย ผู้ใหญ่บ้านมา เมีย เมียผู้ใหญ่บ้านนี่แก่แงดเลย <laughs> แสดงความรักหน่อยครับที่ผู้ใหญ่มีต่อเมีย <laughs> เอาโอบเลยดิ โอ้
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์ น้ำใจคนเขาก็งามยามใดๆคอยช่วยเหลือกันแผ่นดินแดนสวย
คำรณหว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตร เกษตรที่กินแบบบ้านๆทานแบบไทยๆผัดไทยวังทองพิษณุโลกเด้อ <laughs> สิบอกให้ปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
แพะพันธุ์ใหม่ล่าสุดเกิดมาแล้วแพะโคราชเพิ่งผสมเสร็จเป็นทั้งแพะเนื้อและแพะนม สนใจจะเลี้ยงเบอร์นี้ขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ความยึดถือความขยันมันหนักหนา คนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดกล้าฝนพรำก็ตามไปกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลัง